พาไปที่อุทัยธานีเรื่องนี้ควายล้วนๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของควายเผือกที่มันอยู่ในอาการคลั่ง
ค่ะ
คนคลั่งก็ว่าแล้วเนี่ยควายคลั่งนี่จับไม่ได้เลยนะแล้วมันวิ่งเตลิดเนี่ยจากคอกที่ควรจะต้องอยู่เนี่ยไปโน่นข้ามตำบลข้ามอำเภอไปเป็นสิบโล
นั่นน่ะสิ
ชาวบ้านชาวบ้านที่ตกใจนะครับเพราะว่าพอควายมันคลั่งมันเห็นคนเดินยืนอยู่เนี่ยมันวิ่งเข้าไปชน เหตุการณ์ครั้งนี้ครับไปช่วยกันตามควายตัวนี้หน่อยควายเผือก มาใหม่เลย เจ้าของใหม่เพิ่งได้มาประมาณไม่กี่วันนี้เอง ยังไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่ เรียกก็เลยไม่มาไงแล้วมันก็ตกใจเหมือนกับแปลกที่ด้วย เดิมเนี่ยคอกที่ขังเอาไว้อยู่ที่อำเภอทับทันตำบลตลุกดู แต่เมื่อวานครับไม่รู้อะไรยังไง ตื่น ตื่นเตลิดคลั่งวิ่งออกจากคอกไป เจ้าของเขาเห็นแหละแต่วิ่งตามไม่ทันนะครับอ่ะสองเท้าวิ่งตามสี่เท้าไม่ทันอ่ะ วิ่งโน่นหายไปเลย ไปโผล่อีกที่ตำบลหนึ่งอีกอำเภอหนึ่ง ห่างจากคอกที่หลุดไปประมาณสิบกิโลเมตร ชาวบ้านบอกโอ๊ยตกอกตกใจหัวใจจะวายเพราะว่าควายตัวนี้เห็นคนตรงไหนวิ่งเข้าใส่ ไล่ชนอยู่นั่นแหละ มีคนหนึ่งครับเขาบอกว่าฉันก็ทำงานเนี่ยเก็บกวาดอยู่หลังบ้านจู่ๆควายตัวนี้ไม่รู้มันมีเรดาร์อะไรวิ่งพุ่งเข้ามาหา ดีนะหลบทันไม่อย่างนั้นเจ็บหนักเลย
มันมาอย่างไงนะควายตัวที่มัน
ควายตัวนี้มันเขาว่าวิ่งมาจากข้างบนนู่นนะครับ
อ่า
วิ่งข้างบนเนาะก็มันก็มาเนี่ยครับเนี่ยมันมาล่องมาเนี่ยนะครับ
อืม แล้วมันทำท่ายังไง
มันทำท่ามันมองผมก็มองมันมันฟืดเข้าใส่นะครับ
แล้วเราโดดเลยไหมหรือไง
ก็โดดนะครับโดดวิ่งเข้าไปนี้นะครับเนี่ยวิ่งเข้าไปในนี้เลยครับ
ฮะ อืม
วิ่งเข้าไปทำไมวิ่งก็เอวหักเลยครับเนี่ย
หงายท้องเลยไหม
โอ้ว่า
ลงไปนอนตรงไหนลงไปนอน
น้องนั้นตรงนี้นี่
โอ้เจ็บไหม
ปวดขาพี่
ถ้าไม่หงายท้องไปเป็นไงนะ
โอ้โหน่ากลัวไปเหยียบอกกู เหยียบอกแน่
เจ็บแน่นอนเพราะว่าควายตัวนี้น้ำหนักกว่าสามร้อยโลอ่ะ
เออ
วิ่งพุ่งเข้ามามันมีแรงปะทะอะไรเข้ามาอีกนะครับเอาแต่เจ้าของเขาก็เก่งนะตามคงแบบตามข่าวอ่ะถามชาวบงชาวบ้านเห็นควายไหมแล้วควายนี้มันก็กลายเป็นควายดังในพื้นที่ไงเพราะวานนี้คนตกใจกับควายตัวนี้เขาตามมาเจอครับ ตอนนี้มาเจอเนี่ย คุยกันไม่รู้เรื่องนะไม่ยอมให้จับด้วย
ดู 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 ดูโอ้
เออนี่นี่นี่คือเขาพยายามใช้เชือกอะคล้องเป็นเชือกพรวน
โอ้
ทำเป็นห่วงแล้วก็คล้องคอก็ค่อยๆช่วยกันมัดได้แล้วต้องเอาขึ้นรถ
อื้อฮือ
ไม่ไป <laughs> ผมไม่ไปผมชอบตรงนี้
ดูสิโอ้
อ่าอ่ะสุดท้ายยังไงอ้าวขึ้นได้แล้วเออค่อยยังชั่วหน่อย กว่าจะเอาขึ้นรถได้เนี่ยเหงื่อตกกันเลยนะครับ ชาวบ้านโล่งใจอ่ะเพราะให้อยู่ต่อกวงไงไม่รู้จะมาไล่ขวิดเอาวันไหนอีก
ตอนเล่านี่ขำนะ แต่พอตอนโดนขวิดตอนโดนเนี่ยไม่ขำนะ
เฮ้ยตอนอยู่ตรงนั้นมันน่ากลัวมันตกใจนะ
อืม
เราเราเราคุยกับควายไม่รู้เรื่องอ่ะ บอกให้เขาสงบไม่ได้ไง
มันจะเป็นยังไงต่อไปก็ไม่รู้ อืม